ทูตฝรั่งเศสได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการนะครับว่าปัญหาชายแดนระหว่างกัมพูเชียกับไทยเนี่ยฝรั่งเศสจะไม่ขอไปยุ่งแม้แต่นิดกัมพูชาเนี่ยจะต้องช่วยเหลือตัวเองโอ้ my god แบบนี้พี่เสียมก็หวานเจี๊ยบสิครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าห้องออกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก ส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังร้องไห้ร้องห่มโอดครวญกันทั้งประเทศเลยก็ว่าได้สืบเนื่องจากณช่วงนี้นะครับเขมรเนี่ยพวกเขากำลังให้ความสนใจกับเรื่องเกี่ยวกับพื้นที่ระหว่างประเทศเป็นอย่างมากซึ่งหลักๆมันก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกชายแดนพวกปราสาทตาเมือนธมพวกพื้นที่ที่ดินที่ติดกับทั้งประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนั่นแหละซึ่งในสายตาของคนเขมรเนี่ยพวกเขามักจะคิดว่าพื้นที่เหล่านั้นเป็นของเขมรโบราณนะครับก็คือไม่ดูหลักฐานอะไรเลยและเหตุผลที่พวกเขามั่นใจเสียเหลือเกินว่าพวกเขาจะต้องชนะ ถ้าหากเรื่องพวกนี้ถูกส่งไปที่ศาลโลกพวกเขามั่นใจมากๆว่าพวกเขาจะได้รับการสนับสนุนจากทางฝรั่งเศสนะครับเหมือนกับครั้งที่พวกเขาเคยไปร้องกับศาลโลกเรื่องเกี่ยวกับเขาพระวิหารนั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสก็โหวตให้เขมรเป็นเจ้าของเขาพระวิหาร ซึ่งที่ฝรั่งเศสแล้วก็รวมอีกหลายๆประเทศชาติเนี่ยโหวตให้เขมรเป็นผู้ชนะหลักๆก็เป็นเพราะ ไทยแล้วเนี่ยในสายตาของต่างชาติกลายเป็นประเทศที่ไปรังแกกัมพูเชียซะอย่างนั้นเพราะพี่ไทยเนี่ยล่อซะลงไปคุยกับรากมะม่วงหลายพันคนเลยนะครับแต่เรื่องนี้เอาตรงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าภูมิอกภูมิใจสักเท่าไหร่เพราะมันก็มีการสูญเสียกันทั้งสองฝ่าย ถึงเขมรจะเสียหายมากกว่าเป็นหลักพันแต่ทหารไทยก็เสียไปหลักร้อยนะครับถ้าน่าจะไม่ผิดประมาณสัก200กว่าคน ก็ต้องขอสดุดีสำหรับทหารที่เสียสละให้กับประเทศชาติแล้วก็บ้านเมืองอย่างไรก็ตามนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องชายแดนอะไรพวกนี้เนี่ยคนเขมรเขาก็มักจะใช้มุกเดิมๆเวลาที่อยากจะได้อะไรจากทางฝั่งไทยเช่นล่าสุดประเด็นปราสาทตาเมือนธมที่ขนาดฝั่งไทยเราเนี่ยเป็นเจ้าของแบบเบ็ดเสร็จ 100% เป็นคนอนุญาตให้เขมรขึ้นมาเที่ยวแต่คนเขมรกลับเข้าใจว่าพื้นที่นั้นเป็นของเขมรซะอย่างนั้นจริงๆก็ไม่ควรที่จะให้เข้ามาเที่ยวแต่แรกเลยนะขนาดคลิปล่าสุดเนี่ยทหารเขมรก็ไม่สามารถที่จะขึ้นมาปราสาทตาเมือนธมได้แล้วนะครับแต่ประชาชนเขมรอันนี้ยังขึ้นมาได้อยู่เพราะทหารไทยยึดตาม MOU ที่ได้ตกลงกันไว้ตั้งแต่ปี 43 หรือว่า 44 นี่แหละนะก็จำไม่ค่อยได้ อนุญาตให้คนเขมรขึ้นมาเที่ยวเยี่ยมชมได้แต่ไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปไม่อนุญาตให้ร้องเพลงแล้วก็ไม่อนุญาตให้มาชูธงซึ่งเรื่องเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธมเนี่ยมันก็เป็นดราม่าที่ทำให้คนเขมรหลายต่อหลายคนโดยเฉพาะพวกอินฟูเขมรพยายามที่จะเอาเรื่องนี้ไปร้องกับรัฐบาลให้รัฐบาลไปร้องกับศาลโลกต่ออีกทีนึงให้ศาลโลกเนี่ยพิจารณาว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของพวกเขาซึ่งพวกเขาก็มั่นใจว่าพวกเขาจะเป็นผู้ชนะเหมือนกับคราวที่แล้วเพียงแต่สุดท้ายเรื่องนี้สงสัยคนเขมรควรจะต้องอ้าปากค้างแล้วก็น้ำตาไหลกันเป็นสายเลือดเพราะล่าสุดไม่รู้อะไรโดนใจให้เอกอัครราชทูตของฝรั่งเศสที่ประจำอยู่ที่กัมพูเชีย อยู่ดีๆแกก็ออกมาแถลงข่าวนะครับว่าเรื่องนี้ฝรั่งเศสจะไม่ขอยุ่งแกบอกนะครับว่าในตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาเกี่ยวกับพื้นที่หลายพื้นที่ที่กัมพูชากำลังมีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งหลักๆก็น่าจะเป็นไทยและก็เวียดนามนั่นแหละ แต่ในช่วงนี้เนี่ยเป็นปัญหากับไทยหนักเลยนะครับเพราะพวกเขามั่นใจว่าถ้าเอาเรื่องปราสาทตาเมือนธมขึ้นศาลโลกพวกเขาจะเป็นผู้ชนะประเทศไทย ซึ่งเรื่องประเด็นนี้เนี่ยเอกอัครราชทูตฝรั่งเศสบอกว่าปัญหานี้กัมพูชาจะต้องจัดการกันเอง ฝรั่งเศสจะไม่ขอเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเรื่องนี้โดยเด็ดขาด เพราะมันไม่ใช่เรื่องของกู มันเป็นเรื่องของพวกมะลึง อย่าเอาเหามาใส่หัว เอกอัครราชทูตฝรั่งเศสก็ออกมาแถลงข่าวเอาไว้แบบนี้นะครับ และโอ้โห คือหลังจากที่ทูตฝรั่งเศสแกออกมาพูดแบบนี้นะครับ คนเขมรก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันใหญ่โตในทันที คือพวกเขาไม่พอใจเป็นอย่างมากว่าทำไมฝรั่งเศสถึงไม่ช่วยพวกเขา แบบนี้พวกเขาก็มีแต่แพ้กับแพ้นะสิ เพราะที่พวกเขาชนะมาได้เนี่ยก็เป็นเพราะได้รับการสนับสนุนจากฝรั่งเศส ถ้าฝรั่งเศสออกมาประกาศแบบนี้ แบบนี้เราจะเอาอะไรไปชนะพวกเขา แล้วฝรั่งเศสควรที่จะรับผิดชอบสิ เพราะเป็นคนที่ตัดแบ่งพื้นที่ของเราให้กับพวกเขา เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่แสดงว่าพวกมะลึงก็ยอมรับสิว่าฝรั่งเศสมันยกพื้นที่ให้กับคนไทยแล้ว แล้วมึงจะมาเรียกร้องอะไรวะ ก็คือง่ายๆนะครับ คนเขมรออกมาบ่นแล้วก็มาสวดกันยับเลยนะครับ